สวัสดีครับ วันนี้แลงกับน้องมนจะพาพี่น้องไปดูมะเขือที่ในสวนนะครับ แล้วก็ไปเก็บผักบุ้งด้วยกันนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามะเขือมันจะดกขนาดไหนครับ นี่เลยนะครับ มะเขือ ตอนแรกเมื่อก่อนตอนฝนยังไม่ตกมันจะตายแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ แลงก็จะว่าจะตัดทิ้ง แต่ทีนี้มันขึ้นอีกนะครับ นี่ครับ ลูกมัน โอ้ สุดยอด กินไม่ กรอบมากเลยนะครับ กรอบๆ หวานๆ นะครับ นี่มันจะมีทั้งลูกเหลืองลูกขาวเลยนะครับ
มะเขือขาวเนาะ
ใช่ครับ มะเขือขาว แต่ว่ามันเหลืองแล้วนะ
เหลืองแล้ว มันสุกแล้ว
ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไร จะก้อยกินเนาะ ซ่ากินนะครับ อร่อยมากนะครับ นี่ครับ นี่ดกมากเลยนะฮะ นี่นะครับ มะเขือนี่ไม่ได้ปลูกนะครับ มันขึ้นเองครับ นี่ครับ คุณป้าที่อยากเห็นเนาะ มะเขือนะครับ นี่ครับ เป็นลูกสีขาวนะครับ กรอบๆ หวานๆ นะครับ ต้นก็ไม่ใหญ่นะฮะ แต่ว่าลูกมันดกมากนะฮะ นี่มีต้นมะม่วงเล็กๆ ต้นหนึ่ง ไม่เล็กหรอก <laughs> แล้วอันนี้มันออกยอดเนาะ เก็บยอดไปไว้อยู่ว่าจะยำกินเนาะ มันยังไม่ออกลูกนะครับ
เขาเรียกว่าซุปยอดมะม่วง
เก็บไว้แล้ว ไปต้มแล้วก็ไปซุปกินนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผักบุ้งกันเลยนะครับ นี่นกเขา เขาจะมาหานอนครับ
หาที่นอนไว้เนาะ
ใช่ครับ เขาก็นอนตามรูนี่เลยเนาะ นี่ครับนก นกกำลัง ลูกนกเนาะ นี่ครับ เออ น่ารักมากเลยครับ
ปีกมันยังไม่แข็งเนาะ มัน
ใช่ครับ
บินไม่ได้
ใช่ครับ นี่ครับ สองตัวเลยนะครับ อันนี้ต้นเขาเรียกต้นอะไรนะเนี่ย
เพิ่งเอามาปลูกใหม่เนาะ
อันนี้อยู่ในสวนเนาะ
ใช่
ในสวนที่บ้านเจ้านายนะครับ
ใกล้ๆ อันนี้หม้อน้ำ
ใช่ครับ น่ารักมากเลยนะครับ นี่ครับ นกมาทำรังที่ต้นนี้เนาะ
ใช่
อยู่ในสวนเจ้านายนะครับ ต้นอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ ผักบุ้ง โอ้ กำในนี่ก็ นี่ครับ ยอดผักบุ้ง งามงามนะครับ นี่ ยุคนี้เดี๋ยว ในเนี่ย นี่เลยนะครับ โอ้ กินกับส้มตำนี่สุดยอดนะครับ นี่ครับ ผักบุ้ง ยอดงามงาม ยอดใหญ่ๆ เลยนะครับ นี่ครับ รอย นี่ก็มันงอกหลังจากที่มนกับน้องแดง อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> แลงกับน้องมนมาเลดกันนะครับ มันก็งอกใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ยอดงามๆ เลยนะครับ นี่ครับ สะอาดมากนะครับ ไม่มีโคลนนะครับ นี่ ยอดงามงามผักบุ้งนะครับ นี่ครับ นี่จะยอดไม่ค่อยงาม มันแบบว่ามันเครือเล็กนะครับ ทางนี้ก็เป็นผักบุ้งหมดเลยเนาะ ข้างในเนาะ แต่ว่ามันมีน้ำครับ ไม่กล้าเข้าไปเอานะครับ กลัวงู ใช่ครับ หญ้ามันขึ้นยาวมากแล้วนะครับ นี่ครับ นู่นเมื่อก่อนมาเก็บยอด ไม่ใช่ เม็ดกระถินเนาะ ตรงนู้นครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ถ้าอยากจะได้ก็อยากจะเอาก็ต้องเข้าไปข้างในนู่นเนาะ
แล้วมันรก
มันรกมาก กลัวงูครับ ไม่กล้าเข้าไปเอา เมื่อก่อนมันมีข้างนอกนี่เนาะ แต่อันนี้เขาตัดทิ้งหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ไป ไม่มีแล้วนะครับ ต้องเข้าไปข้างใน แต่ไม่กล้าเข้าไปเนาะ นี่เป็นสวนผักบุ้งหมดเลยนะครับ อันนี้อยู่ในหมู่บ้านที่แลงกับน้องมนทำงานนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะข้างในผักบุ้งได้งามนะครับ แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปเอาเนาะ มันรกมากเลยนะครับ นู่นน้องมนเขาเข้าไปเก็บ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า นู่นหญ้านะ เท่าอกน้องมนเลย อันนี้ก็จะเป็นสวนผักเกษตรนะครับ แต่ว่ามันไม่อร่อย เคยเด็ดไปกินแล้ว เด็ดไปกินแล้วมันไม่อร่อยเหมือนแบบที่มันอยู่ในน้ำนะครับ เห็นหญ้าแบบนี้คิดถึงควาย คิดถึงวัว ถึงควายที่บ้าน นี่ โอ้ เอามาปล่อยสัก 3 วันนี่คงจะอ้วนน่ารักเลย
นี่ไม่รู้ว่าลูกอะไร น่ากินมากเลย เนี่ย มีมะละกอด้วยนะคะ เครื่องบิน
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนผักบุ้งข้างบ้านเนาะ ใช่ ข้างบ้านเจ้านายครับ นี่ครับ โอ้ หญ้าก็มันยาวมากแล้วเนาะ ไม่กล้าเข้าไปข้างใน ก็จะเอาริมๆ ครับ นี่ครับ ผักบุ้งก็จะมีตามนี่นะครับ นี่ท้องฟ้าสวยมากครับ วันนี้ฝนไม่ตก สวยมากจริงๆ ครับ มืดแล้วนะครับ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ
น้ำท่วมมันขึ้นมา แต่ว่ามันลงไม่ทันไง เอาให้ดูเลย รออยู่มันหันหน่อย
นี่ครับหอย ตอนน้ำท่วมแล้วเขาคงขึ้นมา แต่น้ำที่นี่น้ำลดเขาก็ยังไม่ทันลงไปเนาะ นี่ตายไป นี่ครับ สำหรับคลิปนี้แลงกับน้องมนต์ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ กันนะครับ ไปแล้วครับ